เที่ยวทงพี่น้อง วันนี้ Maewhan มาเที่ยวทงเขางามๆพี่น้อง เขางามขนาดเลยนะคะนี่คลองน้ำปลานะคะ เขาอยู่ทงงามขนาด ฝั่งนี้ก็งาม ใกล้สิถอกแล้วนะคะ งามขนาดเลยค่ะข้างทางเนาะ Maewhan จะไปทงแล้วค่ะพี่น้องไปหาปลามากินนะคะ สองข้างทางเขางามๆนะคะ เขางามขนาดพี่น้องจ้า มีเจ้าที่พร้อมเนาะ เจ้าที่นี่โอ้ยขนาดเลย คงจะดุลายได้เลยเนาะสองตัวนี่โอ้เจ้าที่เจ้าที่ นะคะ มาหน้าเนาะพี่น้องโมเดิร์นให้งัวอยู่ เออ งัวจักโตแล้วนี่12ที่หลายโตแถะ งัว12โตว่าสั่นเนาะค่ะเนาะเงินแสนเงินล้านตัวนี้ โอ้งามด้วยล่ะเนาะ นี่เนาะ เออพุ่นน่ะ กินงัวอยู่กินหญ้าอยู่ข้างล่างพุ่นเนาะพุ่นน่ะ3โต4โต เนาะ นี่นะ นะคะ โอ้ งัวงามหลายตัว วันนี้พามาส้มงัว
ที่เส้นเลยนะมันก็มาเท่านั้น
นะคะ นี่บ่ตัวนี้บ่นี่ตัวพุ่น โอ้เนี่ยมัน
ยิงไปผู้บาดเลย
จักหมื่นตัวนั้น ปุ่นเอามาใหม่
มันไปไหนว่ามันดีสิบ เออ30,000
เอ๊ะตัวนี้ไหม ทับไปนี่
ครับแล้วนั่งเหยียกว่าว่าอะไร
ว่าแล้วนางเอกได้นี่ ว่ามันแสนพุ่นบ่นี่ นางเอกตัวบักงามนี่ โอ้ ติดแล้วเด้นี่เนาะติดแล้วเด้นี่ให้อ้วนๆนี่เนาะ
40,000กว่านี่นี่
ติ
ยังว่าครับ
ทับแล้วก็สิได้ลูกมันออกมาก็สิ 3-4 หมื่นพุ่นแล้ว งัวงามแหมคือยังงัวพญาเลินเนาะงัวหางตกๆนี่หูตกๆนี่เนาะ ตัวบักใหญ่นี่ นะคะ12ตัวว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ
นี่อยู่คน
นะคะ
เดี๋ยวมา
นี่นะ
ชุน
โอ้คักคัก งัวงามงัวงาม จะมาหาปลาเนาะ หาปลาไปกินแลง
เอาไปที่งานนะ
ไอ้ สู้นี่นะหยดหยดบ่ต้องมานั่น รู้จักว่างามแล้วเนี่ย นะ อะ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว รู้แล้วรู้แล้ว
เอาเสียงมากก็ได้ให้เอาซ้อนมากก็ได้มาขูดออกไง
ไปยังเป็นมันไปนอนหยัง
ดีมันดี
ไล่คนเว้ยเพิ่นนี่ไหม งามตอนละนี่ หัวงามนะหัวตกหูตกนะ นี่แม่มันบอก แม่มัน ค่ะ หูตกหูบักใหญ่เลยนะ นี่นะ12 โตเนาะค่ะเนาะ12 โตว่าซาน นี่นะ
ครับแล้วก็มีหม้อออกแล้วก็มี
จะสิออกบ่ออกมาเนี่ย ในบริษัท
<laughs> ได้บ่เนาะมีปลาจักโตบ่เนาะเนาะหมานบ่เนาะ ติงบ่ ถ้าเก่ามีปลามันตำตึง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 
ตัวน้อยเนี่ย
ออกหมด จักเส้นเท่านะ หาเส้นหกเส้น
นี่เหี่ยวบอกเนาะ นี่เครื่องป่า
โอ้ได้อยู่ได้อยู่จักโตวะ สองตัว เออ ตัวน้อยๆสองตัว ได้ปนพอดี
ขนาดตัวซ้ำนี้จะลมอยู่ Maewhan ที่บาทก็
ได้สองตัวน้อยๆ โอ้ยลุ่มกันกินหญ้าเลยเนาะ
เสียบแล้ว เหี่ยวนะ
หูยาวๆดิ โอ้